สวัสดีครับผมมาลองเสียงลำโพง JBL นะครับ เป็นโมเดล 4312B Control Monitor นะครับผมนี่นะฮะคลาสสิกสวยนะครับวินเทจสวยมากนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากของเขาเลยนะครับ JBL นะฮะนี่นะครับผม pre power ที่ใช้เป็น Mark Levinson ครับ pre เป็น 380S นะฮะ power เป็น 334 นะฮะ นี่นะครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะ
You can play,
นี่นะฮะ
but I
เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะแต่ละข้างนะครับ นี่นะฮะด้านหลังเสียบ speaker ได้เลยนะครับผมสวยนะฮะด้านหลัง นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น serial number เรียงกันด้วยนะครับ31กับ32นะฮะเดี๋ยวตรงนี้ปรับได้ด้วยนะฮะ
people
จะเป็น midrange กับ tweeter นะฮะ midrange จะเป็นตัวนี้นะ midrange นะฮะเดี๋ยวผมเปิด midrange ข้างนี้
the footsteps
Midrange นะ
of a stranger.
ออกนะฮะ Tweeter นะครับ ต่อไป
Learn things you never know,
นี่ tweeter ข้างนี้ครับ
you never know.
ออกนะต่อไปข้างนี้นะ นี่ midrange นะ
Ever heard the wolf cry to the blue
midrange นะ midrange นะ นี่ tweeter ครับ นี่ออกนะ เปิดพร้อมกันนะ
where it's been?
นี่ครับเปิดพร้อมกันเลยสุดเลยแล้วไหนครับ
Can you paint with all the voices
นี่นะฮะ
mountain?
เสียงดีมากนะ แต่ถ้าเกิดมาตรฐานก็ปรับที่5ครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ นี่นะฮะ ปรับได้นะ
Paint with all the
เนี่ยครับ ปรับมาตรฐานนะฮะ เสียงดีเลยนะ
On the hidden pine trails of the forest, taste the sun-sweet berry.
โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณมากครับ
Come rolling all the riches.